Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to ปุณ เตอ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 มาเร็ว
คนอย่างแม่น่ะ เป็นคนมีดนตรีในหัวใจอยู่แล้ว
ร้อนสักแป๊บร้อนสัก
ถ่ายรูปแล้วใช่ไหมคะ
Happy birthday
ปักได้เลยไหมถ่ายรูปเค้กแล้วใช่ปะ
ยัง
อ้าวป้า
ว้าวควันอะไรเอ่ย
เดี๋ยวคุณป้าให้ป้าให้พ่อถ่ายละ
ปักไปแล้วยังไม่ได้
ปัก
ลูก
ปุณกี่ขวบลูก
ปัก
ห้าขวบ
ขวบ
คุณจะปักอะไรเยอะแยะล่ะลูกเอ้ย
ไม่เอานี่ละปืนยิงเอาไหมจะได้ไม่ร้อน
ขวบก็เสีย
ปืนเนี่ยดีกว่า มันไอ้นี่มันไม่นั่น
เสียเจ็ดพัน
นับสิครับนับครบยัง
แล้วพอแล้ว
นับสิครบยัง
มัน โดนเค้ก
ไปทางนู้นสิ
มันโดนเค้ก
เราจะไม่ปิดทีวีก่อนเหรอครับ
มันอยากเล่น
มันยังมีพี่ย้อยอยู่เลย
เสียบไหมลูก
ถ่ายวิดีโอไปนะ
ปิดโทรทัศน์ถึงก็ได้ให้มันมืดปิดไฟเมื่อไฟเปิดหมดสามดวงก็ปิดแล้วมั้งสิ
เอาห้าห้าห้าอันเลยนะห้าอันเหรอ
เอ้ย
ต้อง
จริงๆต้องเจ็ดไง
ใช่วันเกิดต้องใส่เพิ่มเป็นอันหนึ่ง
ก็ใส่อันนี้ห้าแล้วอันนู้นสองก็ได้
ต้องหาหน้าหันหน้าเค้กมาด้าน
ทางนี้เวลาถ่ายรูปเขาต้องหันทางนี้อยู่แล้ว
อยากกินแล้ว
กินอะไรไหนบอกไม่กินเค้ก
อ่ะป้าป้าจะจุดแล้วนะคะ
ป้าจุดแล้วป้าจุดแล้วเดี๋ยวจะได้
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ทำไมแล้ว
โอ้ยป้ามือสั่น
มันจะมาปักตรงนี้
ย้ายดูจะทำไม
ได้แล้ว
ใครที่มือไม่สั่นมาจับแทนหน่อย
แล้วคุณมือไม่สั่น
สั่นแบบงานงก
ให้น้องทำไหมน้องคุณมือสั่นน้องมือไม่สั่น
โอ้โหน้อง น้องใจเย็นนะน้องนะน้องป้ารู้จะได้ซื้อเป็นป้าเธอได้เหรอ
หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
ต้องอธิษฐานก่อน
อ่ะอธิษ
อธิษฐานก่อนอยากได้อะไรอธิษฐานก่อนหลับตาอธิษฐานเนี่ย
ฐาน
อยากได้อยากมีความสุข
โอเค เป่าเทียนได้ลูกเป่าให้ดับเป่าให้ดับเป่าให้ดับ เออ อีก
จะกินได้ไหม จะกินได้ไหม กินได้หรือเปล่า
แม่ช่วยสิ
กินได้หรือเปล่า จะกินได้ไหม
แม่ช่วยสิเดี๋ยวเละเทะ
ป้าป้าป้ามิวไปเอาไอ้นี่อยู่น้ำเทียนมา
น่ะน้องชอบไม่ใช่เหรอ
หมดแรงหมดแรงหมดแรงจะได้หมดแรง
แค่นี้ก็ลงไปยาแล้วใส่ชุดเยอะแล้วเกิน
จะได้หมดแรง
ระวัง
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อน
โอ้โหควันขโมง
สุกมากนะครับ
มีความสุขมากๆนะครับ
นะคะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
นี่ที่ป้าที่ป้า
ใจเย็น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 
ตัด
ใจเย็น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 รอป้าก่อนเดี๋ยวป้าให้
หั่นซะเลย
ก็หั่นนะสิแต่เดี๋ยวแป๊บนึงป้าเอาอันนี้ก่อน
มาก
สุขสันต์วันเกิดนะครับ น้องปูน
แล้วทำอย่างนี้กัน
อ่ะเดี๋ยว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 ป้าช่วยป้าช่วยเอาเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงครึ่งหนึ่งอย่างนี้ก่อนนะอย่างนี้ก่อนนะเอากดลงเอากดคุณกดลงค่อยๆกดนะเอาปลายลงอ่ะทำอย่างนี้เดี๋ยวป้าทำให้ดูเอากดแบบนี้นะ แล้วก็อย่างนี้นะโอเค แล้วให้เอาชิ้นใหญ่แค่ไหน เอาชิ้นใหญ่แค่ไหน
ชิ้นใหญ่แค่ไหนอ่ะว่าใหญ่แค่ไหน
เอาแค่นี้นะแครอทนี่นะนี่นะอ่ะคุณกดลงอ่ะคุณกด
กด
เออโอเค
รอนานแล้วนะ
พอดีกัน
ป้าพอยัง
โอ้โหเผ็ดเผ็ดเรียกว่าเละ
พอยัง
อ่ะพอแล้วป้าป้าช่วยอ่ะที่เหลือ
ชอบน้องมันชอบ
คุณชอบปรึกษาคนอื่นด้วยเวลาน้องคุณชอบ เดี๋ยว มันใหญ่ไป เอาแป๊บนึง
พอแล้ว
น้องบุญอยากมา
อ่ะเดี๋ยวคุณช่วยป้า คุณช่วยป้า
เกิดคุณ
นี่ไงป้าจับคุณจับคุณจับป้าช่วยกดเฉยๆ
จังเลยเดี๋ยววันนี้วันเกิด
โอเค นี่ไงป้าช่วยไงอ่ะป้าช่วยอีกป้าช่วยอีกอ่ะตรงนี้นะตรงเห็ดนี่นะ นี่นะ เราเห็นตรงกันเนาะเห็ดนี่นะ
แม่ไปช่วยไป
อ่ะแล้วคุณกดนะ
ให้ป้า
จะได้เร็ว
คุณกดนะ
อุ้ยเขาทำได้
โอเค
มันเป็น
วันนี้วันเกิดคุณนะ เอาแม่มาเต้
โอ๊ยพอแล้วพอแล้วลูก
แม่มา
แล้วมันตัดแล้วนะ
อ่ะแล้วน้องคุณตัดเยอะแม่ไม่ให้ของขวัญเซอร์ไพรส์นะ
เออ โอ้ไม่เป็นไรหนู
ยิ้มเลยเห็นไหม
เกลือ
อันนี้ของย่า
อันนี้ของคุณย่า
ขอบคุณครับคุณย่าก่อนขอบ
ครับ
ดีโอ้โห
เอารับ
ของลุงกับป้า
อ่ะของลุงกับป้าเลยเร็ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหรับทรัพย์โอ้โห
ของย่ามาลี
โอ้
ของคุณย่ามาลีด้วย
ครับ
ลำรวยนี่อ่ะแกะไหม
โอเค
แกะอีกแล้ว
ที่ว่าไปไปเล่นบ้านใครเนี่ย ที่ฐานเนี่ยมันเปิดดู
กันไกลไหม
ร้านอาหาร อ๋อ
กันไกลขอกันไกลหน่อยขอกัน ใจหน่อย
ไหน
ใจดีใจ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยร้านอาหาร
อ๋อแล้วเป็นเด็กคนนี้เห็นว่าเป็นเด็ก
ก็เนี่ยเนี่ยเป็นเด็กลูกฝรั่งบางคนที่เขามากินอาหารเหมือนกันแล้วก็ไปเล่นมันมีมุมของเด็กเล่นนะคาเฟ่เด็กไงเล่น
ตัดเองตัดเอง
แล้วก็ไปสัมภาษณ์เขาแล้วมันบอก
เอาช็อกโกแลตไหม
เพื่อนแล้ว แล้วไปถามเขาว่าชื่ออะไรเขาไม่บอกชื่อแต่มาบอกว่าคนที่ตัวสูงกว่าน่ะเขาที่เจ็ดขวบเขาไม่บอกเขาว่าวันนี้วันเกิดคุณคุณหก
ชึบก็คืออันนี้นึกว่าไปบ้านไปบ้านแวะไปบ้านใคร
ไม่ได้ไป
เป็นเด็กยังนึกว่าเออ
ไปโรงพยาบาลครับ ไม่ได้ไปบ้าน
เยี่ยมไปโรงพยาบาลจะไปดูเด็กสักหน่อยแล้วไม่ได้ดูโรงพยาบาลอะไรไม่รู้ไม่เกิดมา
โรงพยาบาลวชิระพยาบาล
ชึบแกให้แม่
ไม่ใช่
โรงพยาบาลอะไรน้อง
โรงพยาบาลบริหารแบบไหนไม่รู้
ไม่รู้โรงพยาบาลอะไรนะเขาบอก
โอ้ยอะไรอะสีเขียวอ๋อชอบสีเขียวพอดีเลย
อุ้ยลูกขา
คือตัวอะไรลูก
ว้าว เปียโนซอรัสนี่นะ
เปียโนเปียโน
มันคือเปียโนซอรัสเจ้าไดโนเสาร์เปียโน เปียโนซอรัสน่ะ
เค้กก็เลยไปในนี่ไปเลย
เปียโนซอรัสมาแล้ว ว้าว
ไหนป้าปังจับ
ขอพ่อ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 
อ๋อมัน
เปียโนซอรัสมาแล้วนะนึกว่ามาแค่ออก้าตัวเดียว
ติดติด
หรืออะไรปะคะไอติมไอติมช่องแข็งไหมคะ
เนี่ยแค่ไอติมอยู่แล้วเอาไอติม
อ๋อนี่เป็นไอติม
ว้าว ไปมาหม่ำเค้กก่อนไปลูกไป
มันละลายแค่ไอติม
ค่ะเดี๋ยวมันพอดีค่ะ
น้องไปกินไอติมสิลูก
เลยดีกว่า
เค้กน่ะไป
ไอติม
เอาไอติมเค้กมาไป
ไอติม
คุณมาหม่ำก่อนแล้ววะอ่าไหนให้ใครล่ะเสิร์ฟซิเสิร์ฟเสิร์ฟ
ให้ยายอ้อย
ติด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 
คุณปู่เอาอะไรคะ
ติด
เอาไอติมมาแหละแค่ไอติมมาแหละขอบคุณ
ติดดีติดดีติดติด
วัดก่อน
ติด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 
ครีมหนาจัง
ติดดี
ช็อกโกแลตน่ะ
ช็อกโกแลตไหนลูก
ช็อกโกแลตที่ป้าปอบอก
เนี่ย
ช็อกโกแลตอะไรอ่ะ
อันนี้ให้คุณปู่
ที่มันเป็นกลมๆ
ได้ค่ะมันเป็นไอศครีม
คุณย่าเอาไป คุณย่าช็อกโกแลตกลมๆ
ช็อกโกแลตกลม
กินแล้ว ย่ากินแล้วใช่ไหม
ๆ ไม่มี มีที่ไหนอะ
ไปให้ย่า
ไม่มี มีด้วยเหรอ
ไม่มี
เอาเกี๊ยวแทนได้ไหม
ไม่มี เอาเอาอย่างนั้นนะ
อ๋อ นี่เหรอย่ายังไม่ได้กิน
เอาคุณปู่เอาให้คุณปู่ก่อนลูก
นี่เหรออ่ะ
มาต่อแถวเรามาต่อ
กอดคุณปู่
โอ้มาต่อแถวมาต่อแถวเลยเขาจะแจก
กอดคุณปู่ด้วย
ตึ๊ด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 
เอาคุณเอาไหนคุณเอาไหน
ถามคุณลุงที่เอาอันไหน
คุณจะม้วนเป็นกลม
มาต่อแถวรอเลย
ไม่ มันเป็นไอศครีม
มันเป็นไอศครีมอยู่แล้วลูกมันละลาย
เอาให้ให้บ้าน
ให้แม่ย่างให้แม่ย่าง
ได้เลย
คุณลุงยังไม่ได้เล
เออยังไม่ได้เลยคุณให้คุณลุง
ย
อืมให้ยามารีด้วย
นี่คุณลุงอยู่ไหน
เพียงหมุนหมุน
หาลุงไม่เจอ
กอดด้วย กอดยางกอดลุงยาง
อืมพอดีอะเค้กเลอะ
แล้วคุณคุณเอาอะไรลูกลุงไปก่อน
ไปไปไปกินเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเอาเปียโนไปเอา
คุณคุณเอาไหนคุณเอาไหน อันนี้ไหมคะเอาอันนี้เหรอคะ
ไม่กินจะอันเลยครับบุญเลย
ไม่ต้องกินเขาบอกไม่ต้องการกิน ต้องการเป่า
ต้องการจะเป่าอย่างเดียวแต่ไม่ต้องการ
หิวเหอะอะไร
หิวอะไรอ่ะ จิ๋วเหรอหิวปะ
หิวเขาพูดว่าหิวตั้งแต่ตอนนั้นละนานแล้ว
คุณลุงคุณลุงเอาไปให้สิเดี๋ยวลุงจะได้กิน
ขนมอะไร
ไม่กินเค้กเหรอคะ
ขนมแต่เราไม่กิน
ป้ามิวป้าปาง
ยัง
ไก่ไหมล่ะ
ไม่ยังไม่ได้มันละลายค่ะ
ต้องรีบกิน เก็บไม่ได้
มันใส่น้ำแข็งเย็น
ไอ้ไอ้เมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้เนี่ยโอ้ยใหญ่มากเลยค่ะแล้วพูดไปด้วย
ให้ป้ามิวด้วยนะ
ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไปไหนกัน
ไปหาเยลลี่ เขาหิวแต่ว่าเขาไม่อยากกินเค้ก
ติดติดติด
ชอบไหมคะ